มาครับพี่น้องดูข่าวสารของวิกเตอร์โยโคเรสกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่านักข่าวคนหนึ่งครับเผยว่าโยโคเรสแจ้งเอเย่นต์ของเขาละ ขอซบไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโอ้โหรอติดตามกันหน่อยนะ นักข่าวของ ซี เอ็น เอ็น ครับอย่างนูโน่ฟารินยาครับนักข่าวอย่างฟารินยานะก็อ้างบอกว่าโยโคเรสครับกองหน้าตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนได้แจ้งกับเอเย่นต์ของเขาเองว่าต้องการย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ดาวยิงทีมชาติสวีเดนอย่างโยโคเรสตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยบรรดาสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกครับล้วนมีข่าวพัวพันครับโดยมีรายงานบอกว่าค่าตัวของนักเตะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโร ทางด้านของ ซี เอ็น เอ็น นะครับก็รายงานพร้อมกับ Record นะครับก็คือทาง ซี เอ็น โปรตุเกสแล้วก็ Record สื่อดังของโปรตุเกสรายงานพร้อมกันเมื่อคืน ก็บอกว่าผู้บริหารของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับได้พบกับฮัสซันเซตินกายาเอเย่นต์ของโยโคเรสนะครับคาดการว่าจะเป็นการสรุปเรื่องตัวเลขค่าเหนื่อยและยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ นักข่าวอย่างฟรานยาบอกว่า อาร์เซนอลเป็นสโมสรที่โยเคเรสต้องการไปร่วมทีมตั้งแต่แรกโยเคเรสต้องการเล่นให้กับอาร์เซนอลเขาได้ทำการแจ้งความต้องการกับเอเย่นต์อย่างชัดเจนอย่างเป็นทางการละยังไม่มีข้อเสนอแต่มีการติดต่อเข้ามาหลายครั้งครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีข้อเสนอเรียบร้อยนะครับ โอ้โหก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่เอามาอัปเดตได้ฟังนะครับบอกเลยว่าพอรู้หน้าไพ่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลอาศัยจังหวะชุลมุนเนี่ยเตรียมเปิดดีลที่จะเอาโยเคเรสให้ได้นะครับมีรายงานบอกว่าทางอาร์เซนอลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อเซ็นสัญญาจริงจังกับวิกเตอร์โยเคเรสท่ามกลางประเด็นความขัดแย้งระหว่างประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนกับทาง โยเคเรสเองนะครับ จากด้านของวารันดาสครับตอบโต้รายงานที่ว่าโยเคเรสไม่พอใจอย่างมากก่อนจะประกาศสไตรค์งานหลังจากที่สโมสรเนี่ยปฏิเสธที่จะให้เกียรติสัญญาลูกผู้ชายของพวกเขาที่จะยอมให้โยเคเรสออกจากทีมด้วยค่าตัวแปดสิบล้านยูโรก็ประมาณหกสิบเจ็ดล้านปอนด์ซึ่งต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านยูโรก็ประมาณแปดสิบสี่ล้านปอนด์ของเขาอย่างมาก ฉะนั้นของประธานสโมสรสปอร์ติ้งอ้างว่าการข่มขู่แบล็กเมย์และการดูหมิ่นจะไม่ทำให้เขายอมลดท่าทีแน่นอนขณะที่ตามรายงานของเรคคอร์ดก็บอกว่าตอนนี้ เขายังยืนยันว่าเขาไม่เคยสัญญาลูกผู้ชายกับทางโยเคเรสเลยว่าจะให้ย้ายออกจากทีมด้วยค่าตัวที่ถูกลงนะครับ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ครับท่ามกลางความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นที่มันยุ่งเหยิงเนี่ย ทางประธานเองแล้วก็โยเคเรสเองครับทีมของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอสำหรับโยเคเรสแล้วโดยกล่าวกันว่าเอเย่นต์ของเขาอยู่ในลอนดอนเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้นเรียบร้อยณเวลานี้นะครับโอ้โห เอาละครับน่าสนใจจังเลยครับสถานการณ์นะของวิกเตอร์โยเคเรสครับ โอ้โหตอนนี้ก็เนี่ยครับแตกหักกับทางประธานสโมสรสปอร์ติ้งอ่ะเอ้ยคำพูดลูกผู้ชายอ่ะคุณมีหรือเปล่า คุณไม่มีไงคำพูดลูกผู้ชายอ่ะนะ โอ้มันผิดแผนนะครับมีการเปิดเผยว่าเปเรสครับประธานมาดริดเองยังไม่อยากให้ชาบิลอนโซ่เนี่ยมาคุมเรอัลมาดริดลงสโมสรโลกนะตอนแรกยังไม่อยากให้ลงมาคุมมันผิดแผน มีรายงานเปิดเผยว่าทีแรกเดิมทีนะครับฟลอเรนติโนเปเรสประธานของชุดขาวเองครับไม่ได้ต้องการให้ชาบิลอนโซ่เข้ามารับงานคุมมาดริดตั้งแต่ในช่วงศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ในช่วงไม่กี่สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลครับเป็นที่ชัดเจนว่าอันเชลติจะไม่ได้อยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปจนครบสัญญาซึ่งกำหนดจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบหก เดิมทีนะ แล้วคนที่จะมาแทนเขาก็คือชาบิลอนโซ่นะครับก็มีชื่อนี้มาโดยตลอดแต่ตามรายงานของเอลคอนดิฟินทัลนะครับผมก็บอกว่าแผนเดิมของอาทีมเนี่ยก็คืออยากให้ชาบิลอนโซ่เนี่ยเข้ามารับงานหลังการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกจบลงค่อยมาคุมทีมอะไรอย่างนี้ฟลอเรนติโนเปเรสประธานมาดริดเองเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ครับเพราะเขาเชื่อว่าหากผลงานการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกออกมาย่ำแย่เนี่ยจะเป็นการเพิ่มแรงกดดันที่ไม่จำเป็นให้กับชาบิลอนโซ่ไปเลยในช่วงต้นฤดูกาลใหม่นะครับ กลัวเสียความมั่นอกมั่นใจอะไรอย่างนี้ ด้วยผลนี้เองครับมาดริดเองครับได้วางแผนให้ซานติอาโกโซลารีเข้ามาคุมทีมชั่วคราวในทัวร์นาเมนต์ช่วงซัมเมอร์ที่สหรัฐอเมริกา แต่จากรายงานล่าสุดบอกว่าโซลารีเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวซึ่งทำให้ฟลอเรนติโนเปเรสโกรธมากนะครับแถมไม่ใช่ข้อเสนอเดียวด้วยนะครับ ทางด้านของโซลารีซึ่งเคยเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของมาดริดมาหลายครั้งเลือกที่จะปฏิเสธโดยเขาปฏิเสธโอกาสที่จะคุมทีมหญิงของสโมสรมาดริดด้วย ด้วยเหตุนี้สโมสรจึงตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าชาบิลอนโซจะเข้ามาคุมทีมเรอัลมาดริดสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกและแม้ว่าจะเสี่ยงที่เขาจะต้องพบกับกระแสวิจารณ์ในช่วงต้นฤดูกาลหากผลงานย่ำแย่แต่ก็มีโอกาสที่โมเมนตัมในช่วงต้นฤดูกาลจะสร้างขึ้นได้หากสโมสรประสบความสำเร็จในสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนแรกก็ไม่อยากจะให้มาคุมเร็วเกินไปก็กลัวว่าเออถ้าไปเล่น คลับเวิลด์คัพแล้วผลงานไม่ดีเนี่ยก็กลัวว่าจะเจอแรงกดดันถาโถมนะครับ จะเป็นแรงผลักดันเขาได้ไหมเขาจะกดดันไปหรือเปล่าในการมาคุมทีมเรอัลมาดริดต้นฤดูกาลใหม่จะมีความมั่นอกมั่นใจไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ความคิดของท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสครับว่ายังไม่อยากให้มาคุมในช่วงชิงแชมป์สโมสรโลกแต่พอโซลารี่ปฏิเสธไม่รับงานเนี่ยก็เลยต้องประกาศทันทีนะครับ ก็เลยต้องเอาเขามาคุมเลยนะครับไม่ต้องมีทางเลือกอะไรมากมายครับก็จัดเลย สำหรับทางด้านของชาบิลอนโซ ติดตามข่าวสารของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกันหน่อยครับเอซีมิลานเปิดฉากคุยกับอาร์นอนจะเอาซินเชนโกนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดครับจากสกายอิตาเลียบอกว่าเอซีมิลานเปิดฉากเจรจาเพื่อคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกองหลังของอาร์เซนอลเอาไปร่วมทีมแล้วตามการรายงาน นักเตะทีมชาติยูเครนอย่างซินเชนโกลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกไปเพียงห้าเกมเท่านั้นในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปและฤดูกาลของเขาต้องหยุดชะงักอีกครั้งเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่น่อง ด้วยการที่ไมค์ลุยส์เกลลี่ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็วอาร์เซนอลจึงพร้อมที่จะปล่อยตัวซินเชนโกออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แล้วรายงานล่าสุดครับก็บอกว่าเอซีมิลานได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อซินเชนโกแล้วเนื่องจากพวกเขากำลังมองหาตัวแทนของเตโอเอดองเดสที่กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับแอตมาดริด เอซีมิลานครับยังคงไม่สามารถหาข้อสรุปในส่วนของค่าตัวกับอาร์เซนอลได้ในดีลของซินเชนโกขณะที่ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของอ่าทางด้านของซินเชนโกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำหรับเอซีมิลานเหมือนกันเพราะว่าค่าเหนื่อยก็สูงนะแสนห้านะครับ ซินเชนโกเนี่ยลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปแล้วเก้าสิบเอ็ดนัดหลังจากย้ายมาจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัวสามสิบสองล้านปอนด์เมื่อสามปีก่อนนะครับ มาแรกๆก็ถือว่าผลงานดีนะครับมาแรกๆก็ถือว่าผลงานดีแต่หลังๆมาก็ drop ลงไปแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานเขาบ่อยด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าพลาดไปแล้วตอนนี้ก็มีข่าวกับดอร์ทมุนด์ด้วยมีข่าวกับ เอซี มิลานด้วยนะครับอ่ะรอดูเลยว่าจะจบแบบไหนย้ายทีมมาอยู่ทีมไหนอะไรอย่างนี้สำหรับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับ พอสโกสกิดให้แมนยูคว้าเอเบรุชิเอเซ่จากคริสตัลพาเลซมาเสริมทีมครับโอ้เอเซ่ของดีใครๆก็ชอบนะครับบอกเลย พอสโกครับอดีตมิดฟิลด์แมนยูเนี่ยส่งสัญญาณให้สโมสรเก่าคว้าเอเบรุชิเอเซ่ตัวรุกฟอร์มแรงของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สตาร์วัยยี่สิบหกปีอย่างเอเซ่มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเดอะอีเกิลนะครับด้วยการพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพด้วยการชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ ในเกม รอบชิงชนะเลิศ แม้การรับใช้ทีมชาติอังกฤษเกมล่าสุดของอังกฤษนะครับจะแพ้อย่างน่าผิดหวังให้กับเซเนกัล หนึ่งสาม ในเกมอุ่นเครื่องที่ซิตี้กราวแต่ตัวของเอเซ่มีผลงานที่ดีด้วยการแอสซิสต์ให้แฮร์รี่เคนทำประตูขึ้นนำในเกมนี้ ทางด้านของพอสโกครับได้ทำการโพสต์ภาพของเอเซ่ในทีมชุดทีมชาติอังกฤษนั่นแหละผ่านทางสตอรี่ทางโซเชียลมีเดียของเขานะพร้อมใส่แคปชั่นว่าซื้อเขาเลยเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมเก่าอย่างแมนยูให้ดึงตัวมาร่วมทีมนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเอเบรุชิเอเซ่ครับทำสิบสี่ประตูกับสิบเอ็ดแอสซิสต์รวมประตูชัยในเกมชิงชนะเลิศเอฟเอคัพด้วยนะโดยมีรายงานบอกว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หกสิบแปดล้านปอนด์และจะเปิดใช้งานในช่วงซัมเมอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่าก็รีบไปคว้าตัวแล้วกันสำหรับแมนยูนะฮะว่าอยากจะได้ตัวเอเบรุชิเอเซ่ครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายแล้วกันของทางแมนยูนะแล้วก็อีกคนเป็นอีกคนที่ฟอร์มส่วนตัวดีมากๆนะครับต่อให้ฟอร์มทีมจะเป็นยังไงแต่ฟอร์มส่วนตัวของเอเบรุชิเอเซ่เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหโดนใจมากๆนะครับ โอ้โหใครๆก็อยากได้เล่นเก่งแบบนี้นะครับ บอกเลยครับตอนแรกก็มีข่าวกับบาเยิร์นว่าจะเอาไปด้วยเหมือนกันหลังจากที่ไม่ได้ตัวฟอเรนเวียส ก็มองที่เอเซ่นี่อีกคนนึงแต่ผมว่ามีหลายทีมจีบแน่ ไม่ต้องกลัวครับช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เนื้อหอมยังไงก็เนื้อหอมนะครับเล่นดีแบบนี้ แน่ๆเผลอๆไปอยู่กับไมเคิลโอลิเซ่ที่บาเยิร์นใครจะไปรู้นะครับ รอดูได้เลยสำหรับข่าวสารของเอเบริชิเอเซ่ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆครับพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอล